หมวดคำแสดงเวลาภาษาญี่ปุ่น จิกัง ชั่วโมง เบี้ยว วินาที ฟุน นาที จิ โมง อาสะ เช้า ฮิรุ กลางวัน ยูกาตะ เย็น โยรุ กลางคืน ชินยะ กลางดึก โกเซง เช้า โกโกะ บ่าย อิมะ ตอนนี้ ซักกิ เมื่อสักครู่ ซึกุ เดี๋ยว สุเดนิ คันเลียว แล้ว มาดะ ยัง หายาย เร็ว หายาย เร็ว โอโซย ช้า ยุกคุริ ช้าช้า。